จิตวิทยาเกี่ยวกับเงิน ทำไมบางคนถึงรวยขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่บางคนอยู่ที่เดิม เงินไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่เป็นจิตวิทยาที่อยู่ลึกในความคิด พฤติกรรม และนิสัยที่เราทำซ้ำทุกวัน คนสองคนมีรายได้เท่ากัน แต่ชีวิตกลับต่างกันมาก เพราะวิธีคิดเกี่ยวกับเงินไม่เหมือนกัน หนึ่ง. ความคิดเกี่ยวกับความขาดแคลนหรือ scarcity mindset กับความคิดแบบเติบโตคือ growth mindset คนที่จนมักคิดว่าเงินมีจำกัด ใช้วันนี้ก็หมด พรุ่งนี้ค่อยหาใหม่ คนที่รวยเชื่อว่าเงินเพิ่มขึ้นได้ สร้างได้ ขยายได้ นี่คือเหตุผลที่คนสองประเภทตัดสินใจต่างกันมาก คนหนึ่ง ประหยัดเพื่ออยู่รอด อีกคนลงทุนเพื่อเติบโต สอง. คนส่วนใหญ่ใช้เงินเพื่อลดความเครียด ไม่ใช่เพื่อเพิ่มคุณค่า การซื้อของทำให้รู้สึกดีชั่วคราว เป็นรางวัลเพื่อรักษาอารมณ์ แต่คนรวยใช้เงินแบบกลยุทธ์ เขาใช้เงินเพื่อลดปัญหาระยะยาว เช่น ลงทุนในทักษะ ซื้อเวลา ซื้อระบบที่จะสร้างรายได้ สาม. ความลับใหญ่ที่สุด เงินตามความเชื่อภายในใจคุณเอง จิตใต้สำนึกของเรามีผลกับเงินมากกว่าที่คิด ถ้าคุณเชื่อว่า ฉันไม่คู่ควรกับความรวย รวยแล้วจะมีปัญหา เงินหายาก ชีวิตคุณจะทำทุกอย่างเพื่อให้เงินหายากจริง ๆ แต่ถ้าคุณเชื่อว่า เงินเป็นผลลัพธ์ของทักษะและคุณค่า คุณจะเริ่มสร้างสิ่งที่ทำให้เงินเข้ามาง่ายขึ้น สี่. ความสามารถในการรอคอยหรือ delay gratification นี่คือสิ่งที่แบ่งคนรวยกับคนที่รวยยากอย่างชัดเจนที่สุด คนที่รวยเป็นนักรอ พวกเขาควบคุมอารมณ์ได้ พวกเขาเข้าใจว่า รางวัลใหญ่ต้องรอ และระหว่างที่รอ พวกเขาลงมือสร้าง เงินไหลไปหาคนที่รับผิดชอบชีวิตตัวเอง คนที่โทษโชค โทษประเทศ โทษคนอื่น จะไม่มีโอกาสสร้างอะไร แต่คนที่มี mindset ว่า ทุกอย่างขึ้นกับฉัน จะมองเห็นโอกาสทุกวัน เงินมักอยู่กับคนที่สร้างโอกาส ไม่ใช่คนที่รอโอกาส หก. ความสงบทางการเงินสำคัญกว่าเงินเยอะ คนส่วนใหญ่ต้องการเงินเยอะเพื่อรู้สึกปลอดภัย แต่คนรวยต้องการระบบที่ทำให้เงินไหลเข้าตลอดเวลา ความสงบใจเกิดจากรายได้หลายช่อง รายได้ที่ไม่ต้องลงแรงมาก ค่าใช้จ่ายที่ควบคุมได้ สิ่งนี้มีมูลค่ามากกว่าเงินก้อนใหญ่แบบชั่วคราว เจ็ด. เงินคือกระจกสะท้อนตัวตน ถ้าคุณมีวินัย เงินจะอยู่กับคุณ ถ้าคุณมีความรู้ เงินจะโตกับคุณ ถ้าคุณมีอารมณ์ดี เงินจะเคลื่อนไหวเพื่อคุณ เงินไม่ใช่ปัญหา นิสัยและความคิดของคนถือเงินต่างหากที่เป็นปัญหา แปด คนที่รวยขึ้นคือคนที่กลัวน้อยกว่า ไม่ใช่เพราะเขาไม่กลัว แต่เขาจัดการความกลัวได้ กลัวความเสี่ยง กลัวล้มเหลว กลัวผิดพลาด แต่พวกเขารู้ว่าไม่ลงมือเท่ากับไม่เติบโต ดังนั้นเขาจึงลงมือเล็กๆ แต่ต่อเนื่องจนสำเร็จในที่สุด สรุปสั้นๆ คือ เงินเท่ากับความคิด บวกนิสัย บวกอารมณ์ บวกทักษะ ถ้าคุณเปลี่ยนภายใน เงินภายนอกจะตามมาเอง